สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จ้าจ้า เอ้ย
วันนี้บวงสรวง ยกเสาเอก
ยกเสาเอก
เสาเอกเสาโท
เสาเอกเสาโท บวงสรวงก็มีบายศรีหัวหมูไก่ ขนมน้ำ ในแบบของพราหมณ์เนาะ
ครับ
ก็ ในเรื่องของพิธีการตั้ง ศาลา ตั้งเสาเอกที่จะทำศาลาการปฏิบัติ มันก็จะผิด แปลกไปกว่าการที่เราตั้งเสาเอกบ้านเสาเอกเรือนเนาะ อันนี้ก็พิธีมันก็แตกต่างกันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าพี่น้องในหมู่บ้าน ญาติเครือญาติกัลยาณมิตรก็มากันเยอะ มาจากปรางกูมาจาก หลายที่อยู่ นะลูกหลานมาร่วมกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปู่ก็อยากจะบอกไปอย่าง FC ลูกๆหลานๆที่ ได้ร่วมอนุโมทนามาแล้วก็มี หลายท่านอยู่เอาเป็นว่าคลิปหน้าปู่จะได้ จะให้ออกชื่อยังไงก็ค่อยโทรมาหาปู่อีกรอบหนึ่งเนาะปู่จะออกชื่อไปก็เพื่อว่าท่านไม่อยากให้ออกชื่อ ใช่ไหม
แต่ก็เยอะไหมปู่ประมาณเลย
ก็ประมาณว่าตอนนี้ก็มา 5-6 รายแล้ว
อ๋อหาคนเนาะครับ
5-6 คนแล้ว ที่มีจิตศรัทธามาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสถาน ศาลาการปฏิบัติ ใน พระพุทธศาสนาของเรา เพื่อให้ ทุกคนได้ฟื้นฟูจิตใจ ในแถบนี้เมื่อเขาดีขึ้น เราที่ได้ลงทุนลงแรงและก็จิตศรัทธาเราก็ได้อานิสงส์ได้บุญบารมี เท่ากำลังที่เรามีจิตศรัทธา นะ กำลังมาแรง บารมีก็ไปแรง บารมีเราก็เกิดแรง บารมีในเรื่องของการศรัทธานะ
ครับ
ถ้าเราศรัทธาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นลูก อันนี้มันเป็นเรื่องของสัจธรรมมันเป็นเรื่องของ
ครับลูก ครับ
บุญบารมีแต่ละคนไป นะอันนี้ก็ขอ
ปู่เข้ามาไหมปู่เข้ามาฝันไหมทุกวันนี้มีหลวงปู่เข้ามาฝันบ้างไหม นิมิต
ในช่วงที่หลังจากคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้ก็รู้สึกว่าเงียบๆไปเนาะ
ครับ
ปู่ไม่ได้เข้านิมิตอีกเลย แต่ก็ยังมีพลังแปลกๆเข้ามาอยู่ ก็เกี่ยวกับ ปู่ได้ไปเดินทางไปที่ปรางกู เพื่อไปถอดถอน ระงับในเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆให้กับลูกหลานอยู่ทางปรางกู เราก็จะเห็น ไม่ว่าจะเป็น พญานาค อันนี้เข้านิมิตอยู่นะ
ครับ
เป็นพญานาคผู้หญิง แล้วก็แม่ตะเคียนเดินตามมาเข้านิมิต ก็ จะเรียกว่ามาในรูปแบบไหนนั้นปู่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาให้เห็น ไปเพื่ออะไรอันนี้ถ้าพูดถึงนิมิตนะ ก็ มาจากทางนู้นแหละทาง
ครับ
ปรางกูนั่นแหละ
ครับในส่วนของโชคลาภเลขก็คือ เดี๋ยวเอามาโชว์
โชคเลข
ก็
โชคลาภก็นั้นแหละตามนั้นแหละ
ตามนี้นะปู่เนาะเพราะว่า
ที่ ทางนี้
เดี๋ยวปู่โอ
เลขอันเดียวกันเหมือนคลิปก่อนนู้น
เลขอันเดียวกัน อ๋ออันนี้คือมีคนฝันด้วยไหมปู่เนี่ยเขาฝันว่าไงนะปู่
ใช่เมื่อคืน มาพักรักษาตัวอยู่นี่ ก็ฝันว่าได้เขียน ในดินนะเมื่อคืน ตัวแกนะแกก็มีองค์เหมือนกัน
อ๋อ
ที่ปู่ถอนของอะไรออกนะเนี่ยนะรักษาให้อยู่
เขา เขามีองค์
ก็มีองค์พญานาคนั่นแหละ องค์พญานาคผู้หญิง แล้วก็แม่นด้วย
ครับ
แกก็เขียนในดินอย่างนี้ปู่ก็ตีความหมายให้อย่างนี้ นะ แต่อย่าลืมแกทำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น เดี๋ยว
เหมือนกับ505เนาะ
อย่างนี้นะลูก
แล้วเขาทำเมื่อกี้นั้นที่หลัง
อย่างนี้เนาะ นี้ อย่างนี้
ปู่ตี
อย่างนี้
<laughs> ปู่เขียนเธอ ก็จะมี 63 36 63เนาะ
แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะ
ที่หลังที่เขาเขียนเมื่อกี้นี่อ๋อ
ลูก
905หรือ509
อันนี้น่าจะเป็นเลขห้าเลขห้านั่นแหละ
ครับ505 505แล้วก็63 62 63ตัวเดียวกันเลย
หรือ 502
แต่เลขนี้มันตรงกับเลขทูบเนาะปู่ลูก
อันนี้ตรงที่คลิปก่อน
502
ครับ
อันนี้ที่ปู่ไปยกเสาเอกที่
แค่สลับ
เขาทำใหม่นะที่ตรงเนี้ย เห็นไหมขับรถผ่านเข้ามาทางนี้เห็นเขากำลังชาบกำลังทำอะไรอยู่
ครับ
อันนี้จุดทางเนี้ย ที่เราถ่ายคลิปแล้วปู่ไปเปิดให้ทางนู้นเสาเอก ก็เลขเดียวกัน เลขนี้ เลขชนกันนะกับจอมปลวก
2265
เลขชนกันเลขในเสาก็ชนกัน 5005ในหัวหมูก็มี0550ด้วย
ใช่ อันนี้ก็ นางที่มีองค์เนาะที่มานอนอยู่เนี่ยพักรักษา ก็นี่
มาจากปรางกู
จากปรางกู
ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะปู่เนาะเสา
ก็คงจะ ทำไปตามที่เรามีงบเนาะจนจะแล้วเสร็จนั่นแหละลูก
ศาลาเอ้ยยังขาด
ขาดอุปกรณ์หลายอย่างแหละลูก
อุปกรณ์นะครับ
จะเป็นในรูปแบบนี้ลูก
รูปแบบก็รู้รูปแบบหน่อยนะรูปแบบ
รูปแบบศาลานะคะ
แบบนี้
เบอร์โทรปูด้วย
รูปแบบศาลานะคะ
แบบนี้
รูปแบบศาลา
รูปแบบศาลาก็จะมีตัวเลข <laughs> ตรงกลางด้วย
<laughs> มาจากไหนคะ05
ศูนย์หน้าเลขอยู่ในหัวหมู
อยู่ในหูหมู
ในเสาในเสาเอกเลยนั่นแหละเห็น
ในเสา 05 35ล่ะคะ
35ก็เห็นในหัวหมูนั่นเลขเลย
และ526
นี่ไงเลขทูบจุด
เลขทูป
ข้างหลัง นะครับตรงกันแล้วก็ว่าตรงกันกับเลขจุด ศาลตายายหมู่บ้านด้วย เลขตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกัน
ไม่ต้องกลับ
ที่น้องเขาว่าศาลปู่ตานั่นแหละ
อันนี้เบอร์โทรปู่เนาะ
เบอร์โทรปู่ที่จะร่วมนะคะ ร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
ก็
จะออกมาในรูปแบบนี้แหละลูกศาลา
ตามจิตศรัทธานะเนาะ
ตามจิตศรัทธา
ผู้ใจบุญ
ครับ1 บาท2 บาท3 บาท
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของเราแล้ว
ก็เป็นบุญเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็จะได้มา
นะครับ 10 บาท20 บาท
ปฏิบัติแล้วก็สวดมนต์ กับ <coughs> ปัจจุปัจจัยทายทานที่ท่านช่วยเหลือมาเราก็จะได้รับเต็มๆเมื่อเขาสวดมนต์ปฏิบัติไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี กับ สายบุญสายกุศลสายพระพุทธศาสนาของเรา
ครับส่วนมากสายทางไหนปู่ที่โทรมา
ก็จะมีทางจังหวัดตราดนี่ก็จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์
อ๋อประจวบด้วย
ตราด
ตราด
แล้วก็กรุงเทพ แล้วก็เมื่อตอนที่จะบวงสรวงนั้นก็มาจากบุรีรัมย์
อ๋อ
แล้วก็นี่ก็จะมาจากสกล ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวถ้ายังไงท่านมาก่อน ก็จะเป็นเจ้าภาพช่วยสร้างศาลาสร้างอาสมให้ อันนี้ท่านก็เป็นองค์เหมือนกัน
ครับ
ท่านเป็นองค์พญานาคราชพญา
แต่พัก
กษัตริย์ขอม กษัตริย์ขอม
ที่ตรงนี้เป็นที่อะไรที่ปู่เล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งเคยเล่ารอบหนึ่งแล้ว
ตรงสถานที่ปู่อยู่ใช่ไหม
ครับมีต้นโพต้นไทร
อันนี้ก็จะเป็นสถานที่เก่าแก่เขาเรียกว่า วังบัลลังก์
วังบัลลังก์
ในสมัยเก่าก่อน ก็ซึ่งจะมีกษัตริย์ขอม หรือ ต่อมาก็จะเป็น ทาง แบ่งอาณาเขตก็จะเป็นประเทศไทยจากกษัตริย์ขอมเขาก็จะ ขึ้นเป็นเจ้าพญาอะไรประมาณนี้
ครับเนาะ
ก็เป็นผู้ว่าอะไรประมาณนั้นเนาะสมัยนั้น
ก็มัน สมัยก่อนเนาะเราก็พูดไม่ได้มันนานจัด
ใช่มานานใช่
ไม่มีหลักฐานเนาะ
เจ้าพญาอุดมปราการ ซึ่งท่านได้มาปกปักรักษาตรงนี้เป็นซุ้มของท่านตรงนี้แล้วก็จะมีมเหสีก็คือวิลาวัน แล้วก็มณีรัตน์
อืม
เพราะท่านมีภรรยาอยู่สองคน นะสองคนในอดีตชาตินะ
อืม
อันนี้ท่านก็มีลูกชายลูกหญิง ตามที่ นิมิตตามที่ครูบาอาจารย์ตามที่ ท่านไม่พูดให้ฟังเยอะเพราะมันได้ผ่านไปแล้ว
ครับแล้ว
ว่าคร่าวๆไป
ปู่ก็จะทำ ศาลาปฏิบัติธรรมและก็กระท่อมหลวงปู่สวง แล้วเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงยังไงครับตรงนี้
อันนี้ก็เกี่ยวข้องนี้ก็คือท่านเคยเข้านิมิตว่า ปู่เนี่ย เคยเป็นกษัตริย์ขอมมาก่อน ในยุคของวรมัน แรกๆ เริ่มอะไรประมาณนี้นะ วรมัน 2 นั่นนะ ท่านว่างี้ แล้วท่านก็บอกว่าให้เราเข้มแข็ง ปฏิบัติจิตใจให้มั่นคง เข้มแข็ง แล้วก็ให้ปฏิบัติไป เพราะเรามีวิบากกรรมในการเป็นนักรบอะไรมาด้วยอย่างเงี้ย ท่านก็เลยให้ยึดหลักตัวนี้ให้เราพ้นวิบากกรรม
ด้วยการปฏิบัติธรรม
ด้วยการปฏิบัติธรรมแล้วก็ช่วยเหลือลูกหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยมา ท่านให้ทำแบบนี้
ครับ
ปฏิบัติแบบนี้ แล้วก็ให้ถ้าเราไม่สู่การปฏิบัติธรรม ปู่ท่านบอกว่าจะไม่หมดวิบากกรรม เป็นอย่างนี้
ครับ
ปู่เลยตั้งจิตตั้งใจสละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมด เพราะปู่ก็เห็นในโลกของปู่เหมือนกัน ในเรื่องของการรับขันมาแล้วปู่ก็ปฏิบัติไปก็จะเห็นในเรื่องที่เป็นจริงด้วย
ครับ
ปู่ก็เลยเชื่อมั่นว่าเราต้องเดินตามรอยปู่ เดินตามรอยครูบาอาจารย์หลวงพ่อยา ท่านชี้ทางสว่างมาก่อน ให้เราปฏิบัติธรรม ไม่งั้นจะไม่พ้นวิบากกรรม
ครับ
การเป็นนักรบนั้นเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยไปฆ่าไปแกล้งใครบ้าง ท่านก็เลยให้เรายึดหลักการปฏิบัติ ให้สืบทอดพระศาสนา อยู่ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราถึงจะหลุดพ้นวิบากกรรมได้ ท่านว่าอย่างนี้นะ
ครับ
นี่คือหลวงปู่นะ หลวงปู่สวงท่านเข้านิมิต
ครับ
อย่างนี้
โอเคครับปู่ ขอบคุณปู่มากนะครับผม ปู่ให้พรนิดนึงนะครับ จบแล้วครับ
เอาเป็นว่าปู่ก็ขออ้างอิงถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ พระรัตนตรัย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ทวยเทพไทยเทวาทุกๆ พระองค์ พระอินทร์ พระพรหม พระยมกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้ง 46 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ขอให้ท่านได้มีพลังบารมีที่สูง พระญาณบารมีที่สูง องค์หลวงปู่จงประทานพรให้แก่ลูกหลานทุกคนทุกท่านที่มาได้ร่วมยกเสาเอกวันนี้ แล้ว FC ทุกคนทุกท่านที่ดูช่องขุมทรัพย์พญานาคมณีแชนแนล แล้วก็
อินดี้แชนแนล
อินดี้แชนแนล แล้วก็หนุ่มเสกเนาะ อีกท่านหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทุกท่านได้สืบสานไปตรงนี้แล้ว ได้สื่อตรงนี้ไปแล้ว ก็ขอให้คลาดแคล้วจากภัยพิบัติ ภยันอันตรายทั้งหลาย ก็ขอให้คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ได้ช่วยปกปักรักษา แล้วก็ขอให้ลูกหลานทุกคนทุกท่านได้ชมช่องทั้งสี่ช่องนี้ ที่เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อย่าได้ข้องขัดในเรื่องของการมีอุปสรรคในหน้าที่การงานอะไรเลย ก็ขอให้ลูกหลานได้เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทอง คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกๆ ประการ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ